สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอาทิตย์กับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล กินกันเลยบาทที่นี่ <laughs> อย่าบอกหลายใหญ่ห่างออกก่อนกิน โปรโมชั่นค่ะลาโนเพร์ลโกเซรั่มนะคะ 999 บาท 50 มิลลิลิตรค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ เป็นเซรั่มรกแกะผสมเกล็ดทองคำค่ะ ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสกระชับรูขุมขนนะคะ ผลิตที่ออสเตรเลียนำเข้าเมืองไทยเรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ 999 ซื้อ 1 แถม 1 ขนาดซ้ำกันจ้ะ ขนาดเท่ากันค่ะ พล่าเนื้อน้ำตกเนื้อจ้าพี่น้อง ใส่บักม่วง วิธีการทำมีให้ตรงแคปชั่นนะคะ แบบแซ่บเลยพล่าเนื้อน้ำตกเนื้อ ใส่เทิงอันหัวสิงไข่ใส่เทิงใบบักกูด ข้าวคั่วพริกป่นก็ว่ากันไปสวดจุนพูนบุย บุย <laughs> บักลิ้นไหม้บาน ลิ้นไหม้ลิ้นฝ่าเพกา อ่ะ กิบเก๋ กินข้าวบาน โอ้ยใส่ โอ้ยเอาไว้นี่ ยอดแค่กับมี อันทั่วผู้กับมี บักลิ้นไหมกับมี ผักทุกอย่างจากสวนค่ะ อันจากสวนเจ้าของแน่จากสวนน่ะช่วยแน่ค่ะ คำแรก อู้ น้ำตกเนื้อ บักลิ้นไหม หัวผ้า เมนู เนื้อกับโหระพานี่มันเข้ากันค่ะนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนื้อติดมัน เจ้ใช้ส่วนรัมสเต็กนะคะมาทำ ผักชีฝรั่ง จากสวนตัวเองค่ะ ผักจากสวนนะช่วยจะมีใบบัวบกแล้วก็อัน บักดินไหมจ้ะ โอ้ โหติดมันเลยนี่เห็นปะ เนื้อติดมันเนี่ย ผักหน่อย โหระพา ม้วนขึ้นลงไป ม่วนเพิ่นไป คุยไปบัด แมงวันนี่เยอะมาก กวนหน้าด่างนะ มา ปวด โอ้ ยอดแคร์ค่ะ กินสดได้ แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บ กินครบแล้วบ่ ถั่วพู จักเสียงนกเสียงกา หอมแขกอันนี้ซื้อมาจ้ะ ซื้อมา อู้ บุย วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดสว่างไสว ตอนเช้าอากาศหนาวๆค่ะ มื้อเช้าเนี่ยอากาศหนาว สวยๆมากกับอุ่น แรงๆมากก็เริ่มอากาศเย็นๆอีกจ้ะ โอ้โห ดอกพู สิกินเห็นเบิดคำในหามเฮีย ค่ะ มักลิ้นไหม้อยู่ ถ้านำไปเผา มันสีหอมแล้วก็แซ่บกว่านะคะ อันนี้ข้าน บิ๊กไบค์ พี่พายหน้าบ้าน หิวพี่น้อง หิวแฮงมื้อนี้ หิวคู่มื้อแหละ บ่หิวก็บ่กินเนาะ พอ อิ่ม นกตัวเก่าน่ะมาอีกละ จำได้บ่ เสียงนี่ นะ นกไม่ได้เลี้ยงค่ะ เป็นนกตามธรรมชาติค่ะ ไม่ได้เลี้ยง แต่ตอนเช้าอ่ะ เจ้ยจะเอาเนื้อสัตว์บดน่ะ มาวางไว้ให้อาหารเขา ให้อาหารเขา แต่เขาเป็นนกธรรมชาตินะคะ มันก็สิมี butcher bird กับคูคาบาร่าที่มักมากิน แม็กพายมันบ่กล้าขึ้นไป เพราะว่ามันบ่อยากตีกันกับอันคูคาบาร่ากับ butcher bird จ้ะ เขาสิมีเจ้าถิ่นซึ่งกันและกัน <laughs> ตีกัน จังซี่ก็มีเด้อพี่น้อง เออ เอาดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพนะคะ เจ้ยกะ กินข้าวเป็นหมู่กัน สร้างความสุขให้กัน แกกแกกแกกนั่น เสียงเคาะคาทู สร้างความสุขให้กัน หรือสร้างความทุกข์บุ เบิ่งแล้วก็หิว <laughs> จ้ะ เคาะคาทู ดอกแค กินสดแซ่บจ้ะ กรอบๆ แต่ถ้าลวกมันจะหวานกว่ากินสด ไปซะ <laughs>